ส่วนที่นี่คือเจดีย์เขาล้างบาท สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงบันทึกเอาไว้ ในคราวเสด็จประพาสเมืองพังงาว่า
มีชะง่อนเขายื่นออกมาทำพระเจดีย์ไว้บนนั้นองค์เล็ก รู้ร่างจะเป็นอะไรก็ใช่ที่ จะเป็นไม้12แต่ทำไม่ถูกมีบันไดอิฐขึ้นสัก30ขั้นเศษ ถึงทักษิณมีกำแพงแก้วต่ำๆเมื่อแลลงมาแต่ทักษิณพระเจดีย์นั้นเห็นเมืองพังงาหมดซีกหนึ่งทีเดียว คือแลไปเห็นเขากระท้อยเป็นกำแพง ถ้าดูไปซ้ายมือเห็นเขาพังงาตั้งตระหง่านอยู่เข้าแถวกับเขากระท้อยค้อมไปหน่อยหนึ่งตามหน้าเขาที่เป็นกำแพงชันตลอดก็จริงแต่มีท่อต่างๆปกคลุมไปด้วยต้นไม้เขียวสดสะพรั่งไปทั้งนั้น
ปัจจุบันสถานที่หลายแห่ง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จประพาส นักท่องเที่ยวอาจไปเยี่ยมชมน้อยลง เพราะคนเหล่านี้ สนใจแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลอันงดงามหลายๆแห่ง มากกว่าโบราณสถาน แต่ถึงกระนั้น ชาวพังงาทุกคน ต่างภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่ง พระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของชาวไทย ได้เคยเสด็จประพาสมาถึงที่นี่
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ผู้คนเป็นจำนวนมากที่เดินทางมาจังหวัดพังงา จะมีเป้าหมายหลัก คือท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงามทางธรรมชาติภายในจังหวัดพังงา แต่ถ้าหากคราวหน้า ท่านผู้ชมมีโอกาสเดินทางมาจังหวัดพังงาอีก ลองตามรอยเสด็จประพาสของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวดูสิครับ ท่านผู้ชม จะได้พบกับแง่มุมที่น่าสนใจใหม่ๆในเมืองพังงาแห่งนี้ครับ
ย้อนรำลึกบทบันทึกระยะทาง takuapa เป็นเมืองที่มีความเก่าแก่มานานนับศตวรรษ และวัดแห่งนี้ก็คือวัดคู่บ้านคู่เมืองของtakuapaอีกแห่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งในอดีตเมื่อปีพุทธศักราช 2433 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสผ่านวัดแห่งนี้ ปัจจุบันชาวบ้านเรียกกันว่าวัดใหม่กำแพงเป็นวัดที่พระยาเสนานุชิต นุชนนครเจ้าเมืองtakuapa เป็นผู้สร้างตั้งแต่ปี 2390 ซึ่งสอดคล้องกับชื่อของวัด สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดคืออุโบสถสถาปัตยกรรมแบบศิลปะจีนและหน้าบันมีความงดงามส่วนด้านในอุโบสถมีพระประธานที่เป็นฝีมือช่างสมัยรัชกาลที่ 5 และนี่คือธรรมาสน์ลายรดน้ำที่มีอักษรพระปรมาภิไธยจปร.พระราชอุทิศในงานพระบรมศพปีพุทธศักราช 2453 ซึ่งปัจจุบันทางวัดยังคงเก็บรักษาธรรมาสน์นี้ไว้เป็นอย่างดี
7 เดือนแห่งความทุกข์ทรมานเปลี่ยนชีวิตสาว 19 หลังถูกคนรักสาดน้ำกรด เก่งภาษาไทยก็รวยได้ศัลยานักเขียนบทละครมือทองแนะผู้ปกครองปลูกฝังเด็กรักภาษาไทยปูพื้นฐานสู่วิชาชีพ มหาวิทยาลัยขอนแก่นใช้การ์ตูนรณรงค์ไข้หวัดใหญ่ 2009 หลังพบเด็ก 6-8 ปีไม่สนใจป้องกัน ที่นี่ทีวีไทยคืนนี้ 4 ทุ่ม
สวัสดีค่ะในช่วงสนทนาของรายการเสด็จประพาสต้นวันนี้มาที่วัดสุวรรณคูหาหรือวัดถ้ำอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาซึ่งเป็นศาสนสถานสำคัญของทางจังหวัดอีกทั้งการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงจารึกพระประมาภิไธยจปร.อย่างสถานที่แห่งนี้ก็ยิ่งทำให้มีคุณค่าและมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นในฐานะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะได้สนทนากับอาจารย์วัฒนาจินดาพลค่ะซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนนะคะและก็เป็นผู้ที่ทำการศึกษาและก็เก็บรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะอาจารย์คะถ้าหากว่าเราจะพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาหลายคนก็จะมองไปถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเพราะว่าโดดเด่นมากๆเลยแต่ถ้ามองในแง่ของแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนี่อาจารย์มองว่ามีศักยภาพแค่ไหนคะ
ครับ ใช่ ครับถ้าถามถึงศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมนะครับจริงๆแล้วในตัวแหล่งท่องเที่ยวเองนี่มันมีศักยภาพเพียงพอแต่ว่าวิธีการบริหารจัดการที่จะให้คนเห็นถึงศักยภาพและก็สามารถที่จะนำมาเป็น เป็นเครื่องที่จะทำให้คนสนใจท่องเที่ยวนี่มันยังไม่พร้อมนะครับผมมองยังไม่พร้อม
ค่ะ คือเราจะต้องทำยังไงก่อนคะเพื่อที่จะให้เกิดความพร้อมเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปอย่างเต็มรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ขั้นตอนแรกนี่คิดว่าเราน่าจะต้องทำการศึกษาซะก่อนศึกษาสำรวจแหล่งเหล่านี้ก่อนเช่นว่าแหล่งท่องเที่ยวที่มันมีอยู่ในอ่าว phangnga นั้นมันมีอะไรบ้างเช่นเขาเขียนถ้ำนาคเขาระยะเขาพระอาจเท่าซึ่งมันเป็นแหล่งทางวัฒนธรรมมีภาพเขียนสีตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ปรากฏอยู่เนี่ยเราจะต้องทำให้คนเห็นซะก่อนไม่ใช่ว่าเห็นเฉพาะเกาะปัญญีเขาเป็นกันในตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ คือเราจะเห็นว่าภาพลักษณ์ของความเป็นเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยกลบเกลื่อนในเรื่องของวัฒนธรรมซะมากกว่านะคะแต่การที่เราจะพัฒนาหรือว่ายกระดับเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นหรือว่าต้องทำยังไงก่อนนะคะอาจารย์
ครับ ก็ต้องเริ่มจากให้คนที่จะมาเที่ยวเนี่ยเขารู้จัก นะครับ
ค่ะ
วิธีการก็คือว่าหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องเหล่านี้เช่นสำนักงานท่องเที่ยวจังหวัดนะครับที่มีอยู่นะที่ทราบสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
ค่ะ
หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองซึ่งเป็นผู้ดูแลเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ย น่าจะได้ ทำประชาสัมพันธ์มีเอกสารประชาสัมพันธ์มีสื่อหรือให้ความรู้แก่ผู้ที่ นำเที่ยวเช่นไกด์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับในบริษัททัวร์เนี่ยให้เขารู้จักว่า
ค่ะ
phangnga นะไม่ใช่มีเฉพาะธรรมชาตินะแต่มีแหล่ง พวกวัฒนธรรมหรือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเหล่านี้อยู่ด้วยนะครับ
คือจะต้องพัฒนาแล้วก็ให้ความรู้สำหรับคนในท้องที่ก่อนด้วยนะคะทีนี้การที่เราจะยกระดับขึ้นมาให้มีความสำคัญมีความโดดเด่นขึ้นมานี่นะคะอาจารย์มองว่ารูปแบบของการพัฒนาที่อยากจะให้เกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดควรอยู่ที่ไหนคะอาจารย์
สิ่งที่สำคัญที่สุดควรอยู่ที่ กระบวนการ วางแผนในการพัฒนาจังหวัดก่อนเช่นว่ากำหนดวิสัยทัศน์ว่าการท่องเที่ยวจังหวัด phangnga นั้นต้องเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับอย่างนี้มันก็จะเป็นแต่ว่าณเวลานี้เนี่ย เมื่อไม่กี่วันนี้ก็ประชุมเรื่องแผนการท่องเที่ยวจังหวัดอยู่เขากำหนดว่าจังหวัด phangnga เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศทีนี้คำว่าเชิงนิเวศระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะมีส่วนของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนี้เข้าไปอยู่ในส่วนนั้นด้วย
ค่ะคือถ้าหากจะยกตัวอย่างนะคะจากกรณีวัดถ้ำแห่งนี้นะคะถ้าหากว่าจะชูให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้วยเนี่ยอาจารย์มองว่าควรจะมีการศึกษาหรือว่าควรจะมีการให้ข้อมูลแบบใหม่ยังไงคะ
ครับ